เดี๋ยวมือจะเปื้อนครับ <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> โอ้ยรถเสียงดังเหรอลูก ใช่ไหมโอ้ยตังตังตกใจหมดเลยครับ ตกใจเหรอลูก <laughs> ไปยัง <laughs> ตกใจเลยเหรออะเดี๋ยวเขาจะถอยนั่นน่ะอ่ะครับ ตังครับเอาแล้วมาเอาแล้วเนี่ยรถถอยแล้ว ตังรถพ่อใหญ่เขาถอยมาแล้วลูก เดี๋ยวเขาจะสตาร์ทอีกได้นั่นน่ะเออ <laughs> เลยแล้ว เออ เจ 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 เจผู้ใดเจใคร เจตังตังเนี่ยเนี่ย <laughs> ไปแล้วมากินข้าว <laughs> ตกใจหมดเลย ไหนตกใจยังไง ตกใจทำยังไง โอ้ยตกใจหมดเลย เสียงมันดังเหรอครับ